สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนาะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลยนะครับ เอส ห้าสิบ เนาะใกล้จะเปิดตลาดแล้ว ครึ่งเช้า ราคาปรับตัวลงมาพักฐานครับ แล้วปรับลงมาแรงกว่าคาดด้วยทำ pattern Island นะครับ ก็คือเป็น reversal กลับตัวลงนะครับ ลักษณะการกลับตัวลงทิ้งฐานแบบนี้เนาะ ก็คาดการณ์ว่าในสัปดาห์นี้จะปรับกรอบจากการพักฐานในกรอบบนเนี่ยลงมาพักฐานที่ฐานเดิมนะครับ ก็คือกรอบ เก้าห้าหก จนถึง เก้าหกสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องจับตาดูเนาะในช่วงแนวรับ เก้าห้าเจ็ด จะหลุดไหมนะครับ จะหลุดไหมกลยุทธ์ยังคงเป็นย่อซื้ออยู่นะ หลังจากที่เราเห็นสัญญาณกลับตัวพร้อมแท่งยืนยันในบริเวณ เก้าห้าเจ็ด ใน demand zone โซนนี้นะครับ เพื่อที่จะซื้อสะสมเพื่อทำกำไรตามรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกันเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ บี ที ซี เนาะ Bitcoin Bitcoin เนี่ยล่าสุดมีแนวโน้มที่จะเริ่มยกทำสัญญาณยก low นะ ตราบเท่าที่ราคาไม่หลุด สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย เนี่ย มองมุมมองยก low ได้นะครับ ซึ่งถ้าเขายืนเหนือ สี่หมื่นหกพัน ได้เนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ในการที่จะเริ่มเข้าซื้อเพื่อเล่นเก็งกำไร รอบสั้นๆ จาก pattern การกลับตัวใน Time Frame วัน หรือ Time Frame Day นั่นเองนะครับ ก็ลุ้นให้เขากลับขึ้นไปทดสอบแนว Supply Zone อีกสักรอบนึงนะครับ ในการปรับฐานเนาะตาม Pattern Head and Shoulder นั่นเองใน Time Frame Day เนาะโอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูปฏิทินข่าวติดตามข่าวกันนิดนึงนะครับ ในวันนี้ไม่มีข่าวที่เป็นตัวกระตุ้นในเชิง Fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงจิตวิทยาของตลาดวันนี้น่าจะเป็นการปรับฐานของพฤติกรรมราคานะครับ ซึ่งประกอบกับราคาดอลลาร์เองเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้เกิดการกดดันราคาทองคำนะครับ ซึ่งตัวราคาทองคำเองล่าสุดเนี่ยเริ่มมีสัญญาณกลับตัวพร้อมแท่งยืนยันออกมาแล้วนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเล่นเก็งกำไร แล้วอยากจะเข้าฝั่งขายนะ อยากจะเข้าฝั่งขาย เข้าใจว่าวันศุกร์สวนกันมาทั้งวันแล้วแหละ ถ้าจะเล่นวันนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ตรงไหนครับ ห้ามเบรก หนึ่งแปดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้น risk and reward คือตอนนี้ถ้าเทรดฝั่งขายนะครับ ก็ให้วาง stop loss ที่ หนึ่งแปดหนึ่งห้า ไปเลยนะครับ ก็ให้วาง stop loss ที่ หนึ่งแปดหนึ่งห้า ไปเลย แล้วเล่นไม้เบาๆก่อน อย่าเพิ่งเยอะ อย่าเพิ่งเยอะนะครับ เล่นไม้เบาๆก่อน ถ้าอยากเทรดนะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเสี่ยงสวนเทรนนะครับ ให้รอการปรับย่อตัวลงมาหนึ่ง oversold ครับ นะครับ ให้ Sto ลงมาหนึ่ง oversold เนี่ย ถ้ามี new low แต่ราคาไม่ต่ำกว่าจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ก็สามารถเป็นสัญญาณการเข้าซื้ออีกทีหนึ่งได้ แล้วให้สังเกตถ้าเขายกราคาขึ้นไปเนี่ยอีกครั้งหนึ่งไม่ถึง หนึ่งแปดศูนย์ห้า เนี่ย ให้เล่นฝั่งขายไปเลยนะครับ ให้เล่นฝั่งขายไปเลยนะครับ แต่โดยแนวโน้มเนี่ยพฤติกรรมหลังจากที่ผม ปล่อยคลิปที่ผมอัดตอนนี้นะ เชื่อว่า ถ้าใครเห็นทันหรือใครที่กด follow กด subscribe แล้วก็ติดตามเพจเนี่ย จะได้เข้าขายกันทันทุกคนแหละ แล้วก็ถ้าไม่อยากเสี่ยงเยอะจริงๆ manage ความเสี่ยงครับ ใช้ หนึ่งแปดศูนย์ห้า เป็น stop loss ไปเลยก็ได้นะ ใช้ หนึ่งแปดศูนย์ห้า stop loss ไปเลยก็ได้ แต่ผมอะจะเผื่อที่ high ไปเลย ใช้ high เก่าตามกฎ Dow Theory นะครับ แต่จริงๆ ด้วยแท่งการกลับตัวแบบเนี้ย ถ้าโดยกฎของพฤติกรรมราคาแล้วครับ ใช้ หนึ่งแปดศูนย์ห้า เลยก็ได้ stop loss ไม่สูงมากนะครับ risk ต่ำแต่โอกาสได้ reward ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแผนการลงทุนภายในวันนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงผมฝากติดตามนะครับ หัวข้อเทรดไปด้วยกันในช่วงหนึ่งทุ่มหน้าเพจสถาบัน Next Level นะครับ กับ โปรแกรมดีๆ ที่จะมานำเทรดพร้อมให้สาระความรู้ดีๆ ผ่านสถาบัน Next Level นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย สามารถติดตามได้หน้าเพจสถาบัน Next Level เลยนะครับ และเดี๋ยวยังไงช่วงเย็นหนึ่งทุ่มเจอกันกับเทรดไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง